วันนี้งานเปิดตัวเป็นยังไงบ้างเปิดตัวผลิตภัณฑ์ก่อน
เปิดตัวผลิตภัณฑ์
เปิดตัว
พรีเซนเตอร์
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
จริงก็เปิดตัวมานานแล้ว
อ่า เล่นเองเลยแม่แอฟ เอาละ
แม่ก็เล่นเองด้วยไง
แม่เปิดมาแรงละ
ผลิตภัณฑ์ไงเปิดตัวดรจิว Advanced Cream เปิดตัวมาปีนึงแล้ว
เออ
เมื่อกี้มีคุกเข่าด้วยในห้องอะมีคุกเข่าด้วยอะนนท์
ครับ ควานหาของอยู่ครับ ไม่เจอก็เลยต้องควักดรจิวให้แทน
หาอะไรหาแหวนปะหาแหวน
อะไรก็ได้เอาเลยพี่
ทำไมทำไมต้องต้องมอบดรจิวให้แม่แอฟคะ
อ๋อไม่เหมือน พี่เขารู้สึกว่าเอออยากชุ่มชื้นมากขึ้นก็เลย
อ่า
ทาให้อีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อ
ใช่
ชุ่มชื้นใจแล้วมันต้องชุ่มชื้นผิวด้วย
ใช่
นี่
พูดถึงผลิตภัณฑ์นี้หน่อยในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์มาก่อนหน้านี้
เออออกไว้แค่นั้น
หัวเราะแต่ละคน ค่ะก็คือหลังจากที่แอฟได้เป็นพรีเซนเตอร์ ดรจิว Advanced Cream มา หนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาป้ายยาให้นนท์ใช้ด้วยค่ะ ก็คือ เราใช้อะไรแล้วเราใช้ได้ดี คือใช้จริงเห็นผลจริง แล้ว happy กับผลลัพธ์ที่ได้กับผิวเรา มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องริ้วรอยต่างๆ แอฟใช้และแอฟ happy แอฟก็เลย
ให้คนเราใช้ด้วย
ต่อกับคนรอบๆตัวเลยค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะคนนี้เป็นคนที่ใกล้ชิด
อ่า
อ่า
ค่ะ
ใกล้ชิดจริงหรือเปล่า
ใกล้ชิดค่ะ ที่สุดแล้วตอนนี้ก็เลยอ่ะเราก็เลยแชร์เคล็ดลับดีๆให้กับนนท์ค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับครอบครัวดรจิว
อุ้ยครอบครัวเดียวกัน
ดรจิว
ครอบครัวเดียวกันโดยมีคุณซีดรจิวเป็นเป็นหัวหน้าครอบครัว
จริงๆเบื้องหลังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างในวิธีอาเมื่อกี้ที่ดู ดูยังไงดู
มันดูหวาน
ก็ต้อง
ปกติเนาะก็
ครับ
ธรรมชาติ
ปกติก็หวานอย่างนั้นเถอะแล้วเนาะ
ก็ก็ก็ต้องก็ต้องยกเครดิตให้ทีมชงนะครับหลังกล้องครับผม
ระดับนี้ต้องชงกันด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับ
ระดับนี้ความหวานต้องชงด้วยเหรอคะ
ไม่ค่อยถนัดหน้ากล้องเท่าไหร่
โอ้
เอ้ย
อ้าวไปพูดเปิดไม่ถนัดหน้ากล้องเดี๋ยวเขาก็ขอหลัง
หลังกล้อง
มีไหมมีไหม
มีไหมคะ
อะไรนะฮะ
มีไหมคะหลังกล้อง
มีหลังกล้องอ๋อมีมีมีครับ
โอ้
แสดงว่ามันมากกว่านี้
มีครับ มีแต่ว่านั่นแหละ
เขาเป็นคนแบบขี้เขิน
ครับ
จริงๆเมื่อกี้บอกว่ามันต้องมีประโยคที่พูดกันแต่คนเต็มเลย มันเขินมาหรือว่ายังไง
เอาจริงๆแล้วแอฟไม่ค่อยเขินกับคนที่เขิน
ทำไมอ่ะ คนเขินคือนนท์
ค่ะ
ใช่ก็ผมไม่ผมจะรู้สึกประหม่าเวลาแบบ ทำอะไรสวีทสวีทหน้าหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
จะ comfort มากกว่าถ้าอยู่กันสองคน
โอ้
<laughs>
พี่แอมเวลาพี่แอมครับเวลาเขาเขินเรามียังไงให้รู้สึกเป็น comfort zone อยู่กับเราต้อง
เป็น comfort คอม comfort zone ยังไงบ้าง
คนถามเองเขิน
เออถ้ารู้ว่าเขาเขินอ่ะต้องมีวิธีให้เขายังไง
ให้กับนนท์เวลาเจอพี่พี่
ก็ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ชวนเขาเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้รู้สึกว่ามัน
อ่า
relax
อันนี้ถ้าคนไม่เยอะเท่าไหร่สามารถพูดประโยคในโฆษณาได้ไหม
ผมพูดอะไรไป
เออพูดอะไรนะ
พูดอะไรนะพูดพูดอะไรนะ
ตอนเขาบีบเขาบีบเบื้องหลังเขาบีบให้ทำยังไงรักหวานหวานรักโรแมนติก ตอนที่เขาบีบทำ วี ที อาร์
จำไม่ได้แล้วครับพี่
เออ
คือจริงๆเท่าที่จำได้นะคะมันก็คงเป็นเรื่องของความแบบความรักความใส่ใจกันโดยปกติอะค่ะเรื่องของการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อย่างวันนี้มาเป็นพี่แอฟปีที่สองป่ะ
ใช่
อ่ามันเป็นยังไงบ้างกับการร่วมงานปีสองของพี่แอฟ
happy มากค่ะแล้วก็รู้สึกสบายใจทุกๆครั้งเลยที่ได้มาบอกต่อสิ่งดีๆค่ะเพราะว่าอย่างที่แอฟบอกมาตลอดคือเราใช้จริงเห็นผลจริงก็อยากให้คนได้ลอง ดอกเตอร์ Jill Advanced Cream แล้วก็จะได้ happy กับผลลัพธ์เหมือนที่แอฟได้ค่ะในทุกๆเรื่องคือบอกได้เลยว่าตอนนี้ถ้าใครกังวลเรื่องของปัญหาผิวเรื่องอะไรไม่ว่าจะเรื่องของความชุ่มชื้นหรือหรือจุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆครบจบทุกปัญหาได้ด้วย
อืม
ดอกเตอร์ Jill Advanced Cream ค่ะ
ให้หนุ่มฝากว่าเป็นครอบครัวเดียวกับดรจิวพอพี่แอฟ
ครับก็อยากจะ คืออยากจะบอกว่าผมก็สบายใจเหมือนกันครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ ดร.จิวเนาะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า ดร.จิวเนี่ยเขาก็มีมาเป็นสิบ สิบ สิบปีแล้วเนาะแล้วก็เอ่อคือถ้าไม่ได้เจ๋งจริงไม่มีผลลัพธ์จริงเนี่ยอยู่มาไม่ได้นานขนาดนี้นะครับแล้วก็
ได้รับการตอบรับอย่างดี
ใช่แล้วเหมือนกับตัวผมเองก็ลองใช้ตามที่เขารู้สึกว่าเออมันก็ของเขาดีจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวชุ่มชื้นหรือว่าผิวกระจ่างใสหรือแม้แต่ริ้วรอยเล็กๆบนหน้าที่บางทีผมตอนนี้ก็เริ่มมีเล็กๆน้อยๆแล้วเออมันก็ตอบโจทย์จริงๆที่สำคัญสำหรับผมที่สุดคือใช้ง่ายแล้วก็ไม่หลายขั้นตอน
อืม อย่างวันนี้เราก็เขินไหมครับกับทีมงาน
หลายคนก็เข้าใจผิดเหมือนกันอ่าแล้วดู
อ่า เอาพี่แอฟกับนนท์มองมองข้างหลัง
คืออะไรอ่ะ
backdrop เป็นยังไงบ้าง backdrop
อะไรอ่ะ เอ เอ็น โอ้มา
เออ
รู้เลย
รู้แล้วฮอป
เพิ่งเห็นตอนนี้แหละ
เอ้า
ยังไงบ้างมันมันมันยังไงบ้างมันแบบ ฮอป
เหมือนว่า เอ เอ็น ไอ
ยังไงอ่ะอ๋อรู้แล้วงั้นนี่ก็เก็บเอาไว้เลย
แอปแอนนนกุลเลยนะคะ
เออ ว่าใช้ในงานอะไรนะ
เนี่ยผมถึงบอกว่า ต่อหน้าคนเยอะๆผมสู้พี่เขาไม่ได้
ไม่อันนี้คือแบบต่อหน้า Public แอปเก่งกว่า
อ่า
อ๋อ
อุ้ยแอฟ
ตีมาครบเลยนะคะ
เธอ
เออ
แอปคือ advance สมชื่อ
เล็กหลอก
ก็บอกเลยค่ะ
คิมมาก
backdrop นี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ
เอ้
เดี๋ยวได้ใช้แน่นอนค่ะ
ย เอ้ยอุ้ยแต่ถ้าเกิดถ้าเก็บ
ในไม่ใน back
อ่ะ
backdrop ดรจิวปีหน้าไง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าจริงๆ backdrop ถ้าเก็บไว้นานมันจะซีดไงหรือว่าจะได้ใช้เร็วๆนี้เลยจะใช้ได้เลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อุ้ยชงต่อเลย
เห็นแม่แอฟขอเลิกมงคลอาจารย์ช้างแล้วด้วย
อุ้ยเข้าเรื่องอีก
จริงใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะแม่
มันจริงใช่ไหมครับ
ก็นี่ค่ะเลิกเปิดตัวดรจิววันนี้ค่ะ
อ๋อ
ได้ได้ได้
ได้วันนี้ไง
แล้วเลิกใช้ backdrop นี้ต่อไปล่ะคะได้หรือยัง
ค่ะ
เลิกที่จะใช้ backdrop นี้ต่อไปเนี่ยได้หรือยัง
ก็ถ้าเกิดว่าดรจิวเขาได้ feedback ได้ผลตอบรับดีเราจะได้จัดงานเร็วๆนี้ไง
แต่เมื่อกี้พี่ซีบอกว่าถ้าพี่แอฟจะลงแต่
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทนะคะ
ตรงนี้เรายังไง
ช่วยในการตัดสินใจได้เร็วขึ้นไหมคะ
ตอนนี้มี
อย่าสิเกรงใจเขา
เออ
ผมไม่เป็นไรเอาเลยฮะ
ชอบชอบ
มีสองสองล้าน
นอนนอนนอนต้องสู้แล้วนอนต้องสู้แล้ว
หนึ่งล้าน
ก็ เล่เข้ามา
ทางนี้ทางนี้อีกเท่าไหร่คะล้านที่สาม
ครับก็
เงียบเลยกริบ
เงียบเงียบเลยแม่เงียบเลย
อันอย่างนนท์
อ่ะพี่นนท์ยังไง
ที่รู้สึกว่าหลายคนอยากเห็นงานแต่งงานด้วยกันที่อยากไปร่วมแสดงความยินดีตรงนี้เรารู้สึกยังไง
เออ
อ๋อเล่เข้ามาเลยครับ ไม่อยากขาดทุนครับผม
โอ้ย
ท้าเลยเหรอคะ
ก็จริงๆเรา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 ดีใจอยู่แล้วครับที่ทุกคนแบบเออแบบ support พวกเราสองคนเนาะครับผมก็ก็อย่างที่บอกเลยครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยหรืออะไรก็ตามเดี๋ยวผมอัปเดตแน่นอนครับ
แต่คนก็เขาดาวจากตอนนั้นที่นนท์บอกว่าเออแบบอีกสองปี
สามปี
สามปี
มันเริ่มลดมาเรื่อยๆแล้วเออ
ตอนนี้เท่าที่วันนั้นก็ปีหน้าเนาะ
ใช่
ภายในปีหน้าภายในปีหน้า
เตรียมตัวทัน
พี่แอฟเตรียมตัวทัน
เริ่มจะไม่ทันแล้ว ไม่ค่ะแต่ว่าเอออันนี้แบบกลับมาแบบเนอะได้ไหม <laughs> กลับมากลับมาแบบว่าซีเรียสนิดนึงไม่ไม่ได้ซีเรียสหรอกหมายถึงว่า จริง ๆ แค่อยากทำความเข้าใจว่าที่เราแบบกำหนดเวลากันไว้ หมายถึงว่าเราจะ finalize ว่าว่าว่าเราจะแบบ
ตกลงว่าเออเราจะ
ไปทาง
อืมไป
เออ
ไปต่อหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
ค่ะไม่ไม่ใช่แปลว่าถึงกำหนดแล้วเราจะต้องแต่งเสมอไป เราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบในทางอื่นก็ได้ คือเนื่องจากว่าแอฟรู้สึกนะคะว่าเราคบกันแบบโตๆกันแล้ว เราแค่ไม่อยากแบบไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ เราจะได้เราเราคุยกันได้ คือแอฟรู้สึกว่าไม่ว่าจะมันจะจบลงด้วยในรูปแบบไหน จะจะคู่หรือจะเพื่อนหรือจะอะไรยังไง เราเราก็มี deadline ไว้เพื่อเราจะได้อืม
เหมือนมี goal
ใช่ใช่
ในความสัมพันธ์ของเราอะเนาะ
ค่ะ
พอซีเรียสพอซีพอซีเรียสพี่ก็เลยไม่กล้าไม่กล้าชงอะไรเลย
ไม่ได้ซีเรียสหมายถึงว่าแค่อยากทำความเข้าใจให้เข้าใจตรงกันค่ะ ไม่ใช่ว่าสามปีแล้วจะต้องเป็น
แต่
จะต้องเป็นแบบแบบนั้นเท่านั้นคือใครๆก็อยากเป็นแบบนั้นละค่ะ แต่ว่าสุดท้ายมันมันก็ขึ้นอยู่กับ detail คือการใช้ชีวิตจริง มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องตกลงร่วมกัน
แล้วตอนนี้ทิศทางมันเป็นใน way ไหนครับพี่แอฟ
ที่ทางบวกบวกบวกครับ
นั่นแหละ
อีบวกค่ะ
หลายบวกเลยค่ะแม่
หลายบวกหลายบวกครับผม
แปลว่า
เออ
สถานะความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คือแบบ สามารถจะไปในทิศทางนั้นได้ไหมคะพี่แอฟ
คือตอนนี้มันก็ยังโอเคอยู่ happy อยู่ค่ะ
อืมอยากให้นนท์อธิบายคำว่าที่ที่ทางมาไปบวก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 
ของของนนนี่ยังไง
พี่อยากให้ขยายพี่เขียนไม่ถูก
เออ
คือผมว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางเอ่อครอบครัวทั้งทั้งทั้งเอ่อทั้งฝ่ายผมทั้งฝ่ายพี่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ โอเค ทุกคนเหมือน ทั้งเอ่อรู้สึก ไม่ไม่ใช่ในแง่ลบทั้งทั้งกับผมทั้งกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องของทัศนคติไม่ใช่ทัศนคติเหมือนกับมุมมองเรื่องของบางเรื่องที่ผมอาจจะยังไม่สะดวกตอบตอนนี้ เพราะว่าถ้าตอบไปปุ๊บมันก็จะกลายเหมือนเป็นแทนที่เราจะเป็นเรื่องของสองคนตอนนี้ มันจะกลายเป็นเหมือนไปกดดัน พี่เขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจะเป็นกดดันหลายๆฝ่ายได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นไอ้เรื่องนี้ที่ผมยังบอกไม่ได้เนี่ยอาจจะยังยังต้องให้มัน finalize มากกว่านี้ใช่ครับผม
มันก็คงเป็นเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องคือพออย่างที่บอกมัน โตๆกันแล้วมันก็คือต้องเคลียร์ๆกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกคนเชียร์เนอะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับผม
อันนี้แบบขอบคุณมากมาก
ไม่ไงหลายคนรู้สึกว่าอยาก ถ้ามองในมุมที่คนอยากให้พี่แอฟเนี่ยเรารู้สึกไงกับคำเชียร์ที่เขาให้กำลังใจเรามาโดยตลอด
ซาบซึ้งใจมากมากเลยค่ะจริงๆคือ ยิ่งแอฟอยู่ในวงการนี้มา อยู่แบบ
หลายปีหลายปี
ไม่เป็นไร
ทำไมจะซึ้ง
ยืดอก
ทำไมล่ะ
คือ เรายิ่งแบบรู้สึก ทำไมเนี่ย
มันเป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องกำลังใจที่ทุกคนรู้สึกว่า
cheer up เรามาตลอด
เชียร์เราเป็นกำลังใจให้เราตลอดตรงนี้พี่แอฟ มันมันได้รับรู้มาแล้วมันรู้สึกยังไง
เออนี่ไม่ได้แบบไม่ได้แบบ expect มาแบบนี้ คือจริงๆค่ะมันรู้สึกว่าเห็นคุณค่าขอบคุณกับทุกๆความแบบเข้าใจแล้วก็ความหวังดีที่ทุกๆคนมีให้จริงๆค่ะ คือ แอฟก็ อยู่ตรงนี้มานานมีทั้งเรื่องบวกเรื่องลบอะไรมาเรื่อยๆแล้วก็แบบเรา เราเหมือนโตมา กับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็แบบ เขาเรียกอะไรให้พลังงานดีๆให้กำลังใจดีๆกับแอฟมาตลอดเนี่ยก็รู้สึกแบบ ขอบคุณมากๆ
เช็ดเช็ดน้ำตาด้วยแม่
เช็ด
เปลี่ยนเปลี่ยนโหมด
เช็ดเช็ดแป๊บนึงเช็ดแป๊บนึง
เออขอโทษนะไม่ได้แบบอยู่ๆมันก็มาเอง
ขอโทษนะ ไม่ผมเหมือนเหมือนคือ
เป็นพลังบวก
เราไม่ผมว่าไม่ใช่แค่คอมเมนต์ตามออนไลน์นะครับหมายถึงพี่ๆที่อยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยก็เหมือนกับ support เราตั้งแต่วันแรกที่ผมพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันเออเกินเกินพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพี่เขาก็บอกผมตลอดว่าเออรู้สึกดีดีมากๆเลยเวลามาสัมภาษณ์แล้วทุกคนแบบ
อืม
ตอบว่า support เราสองคนมากๆ
อืม ปกติไม่ได้เห็นแม่ใน part นี
part อย่างนี้นะ
้
ปกติแม่จะเปลี่ยน
โอ้วันนี้ก็ไม่รู้ไม่รู้
จู่ๆจู่ๆ
ใช่
ทำไมเหมือนกัน
ก็ขึ้นมันขึ้นมาเองเหรอคะพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะไม่ได้
พอพอเป็นเรื่องลบๆพี่เขาจะเก็บเก่งมากครับแต่พอเป็นเรื่องบวกๆพี่เขา
อืม
ตื้นตัน
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
วันนี้อยู่กันครบไหมทำอะไร
แอบนี่เหมือนเป็นแขกผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
มีครบ
คือเหมือนพวกพี่เป็นแขกผู้ใหญ่
ไม่ได้รู้สึกแบบเออพอแบบเห็นหน้าทุกคนแล้วก็แบบ
มาให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็เลยมาเอง
โอ้ยน่ารักอ่ะงั้นขอเปลี่ยนโหมดมาเรื่อง
ค่ะ
หนังสั้นได้ไหม
มา
อันเนี้ยอ่ะ
อารมณ์นี้ค่ะ
สวิชเลยดีกว่าอารมณ์หลายคนก็อืม
เออสวิตช์เลยอ๋อถ้าหนังสั้นเดี๋ยวร้องไห้ต่อเลย
ตก